หัวทุกเม็ดไม่มีคำว่าตัว
เดี๋ยวทุกคนก็บอกว่าซอมบี้ไม่ดีไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตกใจโอ้โหพี่มิกมันโคตรตึงอะดีนะพี่มิกดู The Walking Dead มาเยอะ
พี่เมย์ชุบ ชุบเลยพี่เมย์ชุบเลย
เฮ้ยโอ้ยมันโคตรเยอะ เฮ้ยเฮ้ยตายตายไว้เวน เวน
พี่ไม่อย่าออกพี่ไม่อย่าออก
เฮ้ยสุดบอลเพชรคือไม่นะ เฮ้ยหัวไม่โดนเลยนี่มันเกินเกินเกินมันถึงเกินมันถึงเกินมันชีวิตคนละทดอ่ะโอ้โหตายยากตายเย็นจริงๆก็ฮือไม่เป็นไรกระสุนจะหมดแล้วเวน เวน
พี่เมย์
ไม่รอกันเลย อ่าแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่าแป๊บหนึ่งนะน้องมีชื่ออะไรกันบ้างครับผมน้องพลอยและอีกคนหนึ่งชื่ออะไรขอเสียงหน่อย แป๊บหนึ่งนะอัลโหลไม่ได้ยินเสียงเลยครับผมอีกคนหนึ่งอ่ะ อ๋อต้นข้าว ใช่ปะ
ตรงข้าวจ้ะ
นี่
อ๋อต้นข้าวค่ะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งข้างล่างมีคนขวามือขวามือมีคน
โอ้โห
ขวามือมีคนจะตายหมดตี้ไหมเนี่ย
พี่โคตรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนอย่างเยอะคนอย่างเยอะต่อไอ้ช่วยดูเฮ้ยข้างซ้ายตรงนู้นก็มีคน
ไม่เลยโอ้ย
เฮ้ยตาย <laughs> สอยไอ้ไปเร็ว
เจอซอมบี้ เจอซอมบี้แค่หลัว
อ้าสอยไอ้ไปหวานแล้วเฮ้ยตรงนี้ก็มีตัวเวรกรรมไม่ไหวไม่ไหวพี่กลัวพี่กลัวจัด ไม่นะขอปืนวันนี้ถ้ามีปืนนี่พี่มิไม่หวั่นหรอกเฮ้ยตรงนี้ก็มีโหเยอะจัดเยอะจริงโหเต็มไปหมดเลย อาโตทีนะอะไรเนี่ยไอ้ไอ้ นี่ซอมบี้หมดเลยเหรอ
ซอมบี้หมดเลยเราต้องยิงพี่
ยิงบ้าเลยไม่มีปืน
ยิงเลย
เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยโอเคพี่มิงได้ไอวอลแล้วพี่มิงจะไม่มีวันตาย เฮ้ยได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วโอ้โหจังหวะนี้เดี๋ยวลากหัวโชว์เลยจังหวะนี้ไหนวะซอมบี้ไม่หวั่นหรอมา เป็นยังไงเมื่อกี้พี่
ใครก็ได้ชูผมด้วย
อ่ะเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบตอนนี้พี่ขอเอาสักลากหัวสักหนึ่งหัวก่อนแล้วผมอยากเจออยากเจอมานานแล้วผมซอมบี้ตัวเป็นๆมันเป็นยังไง เฮ้ยแป๊บนึงนะเมื่อกี้ไม่มีเห็นเต็มเลยหัวเจอแล้วจังหวะนี้หัวแตกหัวแตกแตกแตกเฮ้ยเฮ้ยยิง
มันเป็นยังไง ไงทำไม
damage เป็นหมื่นไม่ตาย เฮ้ยหัวแตกหัวแตกไม่ตายโอ้ตาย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 โอ้ยมันตาย
ตอนนี้มันเป็นตัวซอมบี้ปกติ
โอ้พี่มีโคตรตึงจังหวะนี้ผมพี่มีได้ซุปเปอร์คาร์มากระบอกหนึ่งเดี๋ยวพี่จะลากหัวโชว์
เกิดพี่มิก
เฮ้ยเป็นไงตรงนี้มีปืนตรงนี้มีปืนตรงนี้มีปืนอุ้ยเอ็มแปดปืนอยากได้เอ็มแปดใครเอาซุปเปอร์คาร์มั้งไม่อยากได้แล้วซุปเปอร์คาร์
แล้วผมล่ะ
เอาแล้วก็ กระสุน กระเป๋าไม่มีโคตรยากจนยกอะไรเอ้ยตรงนี้ก็เต็มเลยเต็มเลยขอขอขอสักตัวขอสักตัวขอสักตัวจังหวะนี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้ยลากหัวโชว์อุ้ยหัวแตกหัวแตกโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงหูยลากหัวแตกอือพี่โคตรตึงอุ้ยเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย อุ้ยหัวแตกหัวแตกโอ้ยยิงหัวรัวๆยิงหัวรัวๆยิงหัวรัวๆอุ้ยโคตรตึงโคตรตึงเฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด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 
อ่าช่วยผมก่อน
เฮ้ยเบอร์ไอ้นี่ไม่ตายอะดูดิ โคตรเวอร์โคตรเวอร์โคตรเวอร์เฮ้ยไอ้นี่มันตัวอะไรอะยิงเป็นหมื่นไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัว
พี่เมฆหลัง
อะไรวะยิงเป็นหมื่นไม่ตายอะเวอร์ เฮ้ยกระสุนหมด
โอ้ยตอนนี้ไม่มีใครสนใจผมเลย
เออหนึ่งเออหนึ่งขอเก็บมันก่อนโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเกือบตายโอ้โหตัวอย่างวะเนี่ย อีนี่อีนี่
พี่บิ๊กถ้ามันตายอ่ะเราจะได้ปืนนะ
โอ้นั่นไงพี่โคตรตึงหัวรัวๆบอกแล้วไม่อยากบอกจะไม่อยากจะคุย เอส วี ดี โอ้ยกระสุนโคตรยากไร้โคตรยากจนอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ ย พี่มิกสนใจผมก่อน
เอาอะไรดีอ่ะ อ่ะแป๊บนึงโอ้ยจะตายแล้วโอ้โหตกใจแป๊บนึงนะพี่ขออัพไอ้นี่หน่อยได้เปล่า อะไรวะนี่เอาทุกอย่างเลยแล้วกันที่มันกดได้อื้อหือขี้เกียจอ่านภาษาไทยมีไม่อ่านไม่อ่านเฮ้ยน้อง้สาว
ตอนเนี้ย ใครก็ได
อ่าแป๊บนึงนะ
โอ้ ยซอมบี้ขนาดนั้นนะ
แป๊บนึงนะ เมื่อกี้โคตรเดือดโคตรมันน่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าซอมบี้จะเฮ้ยมันคือซอมบี้เพียบเลยน้องสาวน้องสาวน้องสาวโอ้โหเป็นไง
ใจดี
หนึ่งพี่ยอมเลยช่วยเอาไปช่วยโอ้โหลากหัวไม่ขึ้น ไอ้นี่มันเก็บมันมีหัวปะเนี่ยถามจริง
พี่มิก
น้องพี่มิกมันจะไปช่วยแล้วน้องสาวมาแล้วจ้าเอ้า โอ้ยเวรกรรมมีมีมีชุบใหญ่ปะวะอุ้ยมีชุบใหญ่มีชุบใหญ่เดี๋ยววิ่งไปชุบใหญ่เลยแล้วกัน
โอ้ ยพี่มิก เขาอยู่ข้างหลังน่ะ
ใจเย็นใจเย็น ไหนชุบใหญ่อยู่ไหนอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจตกใจโอ้โหอีนี่มันจะมาไล่ฟันพี่มิกแล้ว
เพราะเดี๋ยวรอพี่บิ๊กชุบว่ะพี่บิ๊กยังไม่ไม่ชุบเลย
โอ้โห แป๊บนึงนะที่ชุบอยู่ไหนอะนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นมันมีคนชุบกันอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ดีกว่าตรงนู้นดีกว่าอุ้ยไกลเกินตรงนี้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 ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าตรงนี้แน่นอนตรงนี้แน่นอน
ก็อยู่ ดูดูดีกว่าดูดีกว่าเฮ้ย เออไม่ทันนั้นถูกแล้ว โอ้
อ่ะน้องพลอยจะโอ้โหน้องพลอยไม่น่ามีชีวิตรอดแล้วพี่มิพี่ช่วยอะไรน้องพลอยไม่ได้แล้ว
ไปเถอะพี่
น้องพลอยรอดไม่ได้เฮ้ยน้องพลอยเขาตึง อ่ะจังหวะนี้หุ้ยข้างล่างเพียบเลยโอ้โหซอมบี้หรืออะไรวะเนี่ยมันเยอะแยะมากมายมหาศาล
ได้
อ่ะน้องพลอยจ๋าพี่มิกกำลังจะไปหาน้องพลอยเฮ้ยน้องพลอยโอ้โหวิ่งผ่านซอมบี้ไปโดยที่ไม่มองเป็นไปได้ยังไงโหเพียบเพียบอ่ะอ่ะพี่มิกส่งน้องพลอยไปเป็นเหยื่อทางนู้น
ซอมบี้เหมือนไอ้ดีไม่ได้ อืม
ดูดิดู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 ตัววิ่งผ่านน้องพลอยไปเต็มเลยอ่ะ
ยา
อันหนึ่งนะพี่มิกกำลังจะไปที่ชุบ โอ้โหมันมีคนวิ่งตามมามันวิ่งตามพี่มิกมามันวิ่งตามมาแล้วโอ้โหรู้สึกได้สัมผัสได้เลยครับผมเออพี่มิกจิตสัมผัส อ่ะโทษทีนะสัมผัสอีหยังวะ <laughs> โอเคโหน้องพลอยสุดยอดเลยน้องพลอยถึงก่อนพี่มิกได้ยังไงวะเนี่ยน้องพลอยสุดยอดเลย อุ้ยพี่นึงพี่มิกต้องคุ้มกันน้องพลอยจังหวะนี้ลากหัวโชว์ลากหัวไปทีลากหัวไปทีลากหัวไปทีโอ้โหโคตรตึง อ่าเห็นป่ะหัวทุกเม็ดไม่มีคำว่าตัว
เดี๋ยวทุกคนก็บอกว่าซอมบี้ไม่ดีดีไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตกใจโอ้โหพี่มิกมันโคตรตึงอ่ะดีนะพี่มิกดู The Walking Dead มาเยอะ
พี่มิก ชุบ ชุบเลยพี่มิกชุบเลย
เฮ้ยโหมันโคตรเยอะ เฮ้ยเฮ้ยตายตายวายเวน เวน
พี่มิกอย่าออกพี่มิกอย่าออก
เฮ้ยสุดบอลเพชรคือไม่นะ เฮ้ยหัวไม่โดนเลยนี่มันเกินเกินเกินมันถึงเกินมันถึงเกินชีวิตคนละทศอ่ะโอ้โหตายยากตายเย็นจริงๆเออ ไม่เป็นไรกระสุนจะหมดแล้วเวน เวน
พี่มิ กอย่า
เออ โอ้โหเอสิบเก้ามา
เฮ้ย
หนึ่งนะกระสุนหมดโอ้ เออโอ้โหจะช่วยเพื่อนได้เป็นเป็นอะไรที่
ชุบได้แล้ว
อาโทษทีนะครับผมจังหวะนี้ทุกคนไม่มีใครแบบเป็นกำลังใจพิงเลยโอ้โหพี่มิกซ์จัดเต็มจัดเต็มอ้วนแล้วน้องพลอยนึกว่าน้องพลอยจะอยู่กับไปข้างโอ้ยอีอ้วนนี่คือใครวะนี่ขอ เอ สิบเก้า เป็นสักดอกดิอือ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ ไปนี่ดิโอ้โหแม่ง damage ศูนย์ทุเรศที่เป่ง นี่ดิ ไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไว้เจอกันใหม่ว่าใครวะ
ไอตาวน่ารัก
อ่าน้องพลอยค่ะพี่มิกกำลังจะไปช่วยน้องพลอยแล้วค่ะน้องพลอยรอพี่มิกนิดนึง จะไปช่วยเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหนึ่งนะกระสุนหยุดไม่ได้ อาจจะว่าไปแล้วเราจะเป็นที่หนึ่งได้ไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ยจะตายแล้วไม่ ที่ตรงที่สูบไปไหนหมด โอเคมาจังหวะนี้ขอพันเลือดพันน้องก่อน อ่าแล้วก็ไอ้ที่อัพไม่มีไม่อัพเลยเอาจริงดิขออัพก่อนนะมีอะไรบ้างเออเพิ่ม เอ พี สูงสุดเพิ่ม เอ พี สูงสุดจังหวะนี้อะไรพี่กิตอ่านอ่านอ่านทำไมเปลืองเอาไปหมดเฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โหเกือบตายดีนะไปเพิ่ม เอ พี สูงสุดมา โอ้ไอ้อ้วนมันเล่นมันเล่นทีเผลอโอ้โหทางนี้เพียบเลยไม่ไหวแล้ว อ่าขอไปทางไปทางนี้ก่อน
โอ๊ ย
อ่าน้องพลอยขาโอ้โหน้องพลอยไปไม่ล่ำไม่ลากันเลยน้องพลอยเก้าสิบสามเมตรพี่มิกกำลังจะตามน้องพลอยไปโอ้โหไอ้อ้วนมา ไม่นะโอ้ยโทษทีนะตกลงพี่มิกเล่นคนเดียวปะเนี่ยพวกเองไม่คุยกับพี่มิกกันเลยอะ
ก็ยังอยู่ไงพี่มีแต่ตอ่นเนี้ย
นั นอันนี้น้องพลอยใช่ไหมคะเราประหนึ่งนะน้องต้นข้าวอยู่ไหมคะ อ้าวประหนึ่งน้องต้นข้าวหลับไปแล้วโทษทีนะตื่นตื่นตื่นทางนี้พี่มิกกำลังเดินรอ อ่ะซอยไอ้คนหนึ่ง
ตอนนั้น อ้อน
ไอ้เจ้าซอยไอ้ ซอยไอ้ เอ็งปืนพร้อมยังมาช่วยพี่มิกหน่อย
โอ้ยตรงนี้โคตร
อ่ะเดี๋ยวพี่มิกไปไปช่วยโอ้โหพี่มิกมีปืนจัดหนักจัดเต็มผมพี่มิกมีมือบาซูก้าด้วย อ่ะที่ไหนได้มันคือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า คือมีทั้งกระบอกสั้นกระบอกยาวเฮ้ยวันหนึ่งนะเสียงคนอยู่ใกล้หูมากอะ วันหนึ่งนะน้องสาวน้องสาวพี่มิกกำลังจะไปช่วยน้องแล้วจังหวะนี้ลากหัวโชว์แบบคมๆแบบไม้ขีดไฟจังหวะนี้น้องอยู่ไหนมาแล้วจังหวะนี้อืมเฮ้ยวันหนึ่งพี่มิกหยุดไม่ได้ ลากหัวโชว์ลากหัวโชว์เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องเฮ้ยอย่าลากมาทางนี้ดิ อย่าลากมาทางนี้ดิ
ทำไม
โอ้ยน้องอย่าลากมาทางนี้ไปแล้ว แม่หนึ่งนะ ไปโอ้ยยาวไปไกลไปไกลไป ไปนู่นเจ็บนักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตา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 ยโอ้ยคือกับคือ
ใครก็ได้ไปช่วยผมหน่อย
เอ้าเอ็งเป็นอะไรตายง่ายจังวะจอยไอ้
คนยิงพี่มิอย่าไปตรงนั้น
โดนคนยิง แป๊บนึง ไม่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 มีกระสุนนะทำไงดีกระสุนอยู่นี่กระสุนกระสุนกระสุนเว้นทำไมมันหยุดไม่ได้อะ
พี่มิชุบก่อนก่อนที่
ไม่มีกระสุนนะปืนหมดกระสุนอะทุบตรงไหนอะ
หอนาฬิกา
เฮ้ยแป๊บนึงนะตกใจแป๊บนึงนะกระสุนหมดอะหอนาฬิกาโหมันจะคงชุบทันเหรอน้อยเจ้าซอยอ้อยไปไปโพชิโนะได้ไหมมีคนกำลังชุบอยู่อะ โอ้ยไม่ทันหรอกซอยเอ้ย
มีคนชุบชุบ ไปไม่ได้
พี่มิกไม่น่ารอดไปชุบเองได้ว่ะ วงท่าทางจะแรงโอ้โหซอยไอ้ไม่น่าเกิดมาเขาตายเลยอะ
ก็ก็มีคนไหนยิงผมอ่ะ
ไม่นะเราสั่นเหลือสิบเอ็ดคนสุดท้ายแล้วโอ้โหไม่นะเราต้องไปที่หนึ่ง อ่ะตัวเองให้พี่มิกเก็บอยู่คนเดียวดูดิสิบเอ็ดคิวที่ทำมาไม่ใช่ผมศูนย์คิว โทษทีนะพี่มิกว่าฆ่าซอมบี้เป็นร้อยตัวเลยนะ โหวงแรงจัดไอ้เจ้าซอยอ้าย จะรอดไหมเนี่ยถ้าพี่มิกตายขึ้นมานะเองต้องรับผิดชอบเวรกรรมยาไม่มี
ไว้ให้ไปก่อน
เอ้า
โอ้โห
ทันไหม ทันไหม เฮ้ยอาจังหวะนี้ตายเลยตายตายเลยหุ้ยวงแรงเกินวงแรงเกิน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  มันจะทันไหมเพื่อนมันจะทันไหม ทันไหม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 มาจะตายแล้วไปไปไปเร็วๆดีโอ้โหดูวันดี ไม่มียาเลยอ่ะโอ้โหชีวิตก็รันทดไอ้ทัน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 โอ้โหชีวิตพี่มีโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงเพื่อเพื่อนเนี่ยโหทำได้ทุกอย่าง ไม่นะตายตายจะไม่มีวันตาย
เดี๋ยวผม
คนนี้เขาเขาวงโอ้ยทำไมตายกันอีกแล้วเพื่อนจ๋า มาแล้วพี่จ๋าพี่มิกมาแล้วโอ้โหรอดมาได้อะบุดวิด พี่มิกก็ตึงอุ้ยมาหนึ่งซอมบี้วิ่งตามตูดมาติดติดกลัวกลัวจัดกลัวจริงเออว่าไปนั่นโหกระสุนเอสิบเก้ามันทำไมเหี้ยเยอะ ยาวเออไม่มีเลย แล้วพี่มิกจะไม่พูดคำหยาบเมื่อกี้พูดคำหยาบเฉย อ่ะ เฮ้ยเพื่อนนึงก็ซอมบี้มาซอมบี้มา <laughs> ส้มเกาะ ไปแล้วบ๊ายบายอ่าโทษทีนะซอยอ้ายตื่นมาแล้วอยู่ไหนอะซอยอ้าย โอ้แล้ว
นี้
ลูกกระสุนปืนพี่มิกเดี๋ยวโหไม่ไหวจริงๆอะไม่ไหวจะเคลียร์
โอ้ พี่
เฮ้ยปืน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 พี่มิกเจอปืนโอ้ปืนนี่อยากได้ปืนนี้มากเลย เอสิบเก้าเอสิบเก้าก็ดี
พี่มิกอย่ามานะ
ทำไมอะ
เยอะมาก
อ่า โอเคตอนนี้พี่มิกพร้อมบวกอ่าขาดอะไรวะเนี่ย โอ้เอสิบเก้ามันจะได้ใช้ไหมวะเนี่ยเอสิบเก้า อ่าประเด็นก็มีอะไรอัพบ้างโหอัพให้หมดเลยอืออัพให้หมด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  โอเคหมดแล้วไม่รู้อัพอะไรไปบ้างโอ้โหเลือดอย่างเยอะแล้วที่ไหนกัน อ่าจังหวะนี้เราต้องเป็นโนหนึ่งแล้วจังหวะนี้น้องๆไปลุยกันเลย ไปเร็ว อาซอยอาย ทำไมซอยอายเงียบกริบเลยซอยอายโอ้โหเจอเห็ดแล้วจังหวะนี้เฮ้ยพี่มิกจะไม่เป็นโรคกระเพาะ
ยังอยู่พี่ยังไม่ตายพี่
ยังอยู่อีกเหรอ เอาแล้วอีกสองคนสองสาวทำไมเงียบกริบเลยสองสาวอยู่กับพี่มิกเปล่า เฮ้ยเป็นหนึ่งนะปืนนี้ดีกว่าโอเค อ่าขอกระสุนหน่อยได้ไหมพี่มิกจะโชว์แบบลากหัวแบบคม
แต่เขาก็แค่เงียบ
ๆอืมเงียบจริงๆเลยโอ้โหใช้สมาธิในการต่อสู้หรือไงครับ
แต่ตอน นี้ผมไม่ไหว
เฮ้ยเป็นหนึ่งนะตรงนี้มีคนอ่ะคนนึกคนปะเนี่ยกลัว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  เฮ้ยเป็นหนึ่งนะปืนคิงดีกว่าเป็นหนึ่งคิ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 ง รู้สึกมันมันมันจะแบบลากหัวง่ายกว่าปืนเมื่อกี้ อ่าจังหวะนี้เฮ้ยทำไมเมาส์พี่มิกมันชอบหลอนวะเนี่ยเอาน้องพี่โดนแล้วไง เอ้ยดูดิเมาส์มันกดไม่ได้เมาส์เป็นหอกอะไรวะเนี่ย ไอ้คีย์บอร์ดเสียคีย์บอร์ดไปแล้ว คีย์บอร์ดหลอน เฮ้ย กดไม่ได้
โอ๊ย
เป็นหนึ่งนะคีย์บอร์ดพี่มิก
ทำไมมันยิงไม่โดน
เฮ้ยเป็นหนึ่งนะคีย์บอร์ดพี่มิกหลอนน่ะ
ไอ้ขี้โกงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมมาเป็นเพื่อน
เฮ้ยเป็นหนึ่งนะคีย์บอร์ดพี่มิกหลอนนะทำไงอ่ะมันกดไปซ้ายขวาไม่ได้อ่ะเป็นไรไม่รู้ เออ เอาเวียนแล้ว เอาตายหมดแล้วเพื่อน
เจโซน
โอ้ยดูมันไปไม่ได้ซ้ายขวาเป็นเป็นอะไรวะไปติดอยู่ตรงเนี้ยดูดิ
โอ้ยขี้โกงไอ้คนขี้โกง
ดูที่แม่งกดไม่ได้อื้อชีวิตคนรันทดเลยโอ้โหคีย์บอร์ดห่วยแตกจริงๆมันกดไม่ได้อ่ะ
พี่ไม่ต้องแบก พี่ไม่ต้องแบก
เฮ้ยมันได้มันกดไม่ได้ เฮ้ย <laughs> ฉากนี้เฮ้ยฝั่งนั้นมันไม่ตายอ่ะเวอร์
เว้ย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 
ไอ้เมื่อกี้เห็นอะไรไหมพี่มิกว่าพี่มิกยิงเต็มๆนะฝั่งนู้นไม่เลือมันไม่สะเทือนเลยอ่ะ ไอ้ไม่ต้องตายใช่ไหมเมื่อกี้ตายไหม ฮัลโหล เอา เงียบกริบเหมือนคุยอยู่คนเดียวเออจริงๆพี่ โอ้ยเขามาเล่นกับใครวะเนี่ยไม่มีใครคุยกับพี่เลย
ยังอยู่ดิ
เออว่า